สวัสดีครับ นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เห็นชิปนี่ไหมครับ ที่ ใส่เข้ามาอันเนี้ยเป็นชิปข้อมูล ที่อยู่ในองค์พระ อันเนี้ยผมเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ เก็บหลักฐานเวลาจะค้นหาพระของเรา เพราะบางคนเนี้ยอาจจะเก็บแบบอยู่ในกล่อง หรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่จริง ๆ แล้วพระองค์นี้อยู่ในกล่องแต่ผมเอามาใส่ถุงแทน แล้วก็มีชิปอันเนี้ย สมมุติว่าผมเอาชิปเนี้ยแปะติดไว้ที่ซองนะครับ แล้วเรามีโทรศัพท์อยากจะหาข้อมูล ว่าพระองค์เนี้ยเลขอัตลักษณ์ ID อะไร ตรงกับข้อมูลที่วันหนึ่งลูกค้าต้องการไหมนะครับ ก็ นี่นะครับ มาถึง เดี๋ยวผมเคลียร์แอปก่อนปิดแอปก่อนนะ ทีนี้สแกน นี่นะครับหลังโทรศัพท์ ข้อมูลขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เป็นพระองค์นี้ นี่ นะครับ ง่ายๆ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ